เขาลือกันว่าโรงเรียนอ่ะจะไม่ให้พวกเราใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรมา นอกจากนี้นะ ถ้ายังฝ่าฝืนนะก็อาจจะโดนไล่ออกเลย
อ่านักเรียนคะ บทกลอนเรื่องสุดสาครนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังแหละให้ทุกคนตีความนะคะอ่ะถูกเนื้อตัวหัวขาดลงกลาดเกลื่อน ยังพวกเพื่อนคึกคักมาหนักหนา บ้างอยากกินลิ้นแลบแปลบแปลบมา ม้ามังกรถอนถีบกีบสะบัด เอาหางรัดราวกับนาคทั้งปากขบสังหารผีรีพลอยู่จนโผล่โอ้ นักเรียนคะสดชื่นหน่อยนี่ เรื่องนี้สนุกจะตายนะทำไมเนี่ยอยู่โหเขากำลังมีสุดสาครม้านิลมังกรทำไมหลับหูอ้าง ตื่นแล้วโหนี่ก็หาวใหญ่เมมินี่เราต้องเอามือออกจากหน้าไม่งั้นเราจะซึมเศร้า โหดูนิตาหลับไปเลยนิตา นิตา นิตาเอาโอ้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนคะเด็กๆครับหายไปไหนอะลูก นิตาตื่นมาแล้วนิตาหายไปไหน
หายหาย
โอ้โหครับเธอลงมานอนที่พื้นเป็นกิจจลักษณะเลยเหรอโถเอ้ยเด็กๆทำไมอะวิชานี้มันน่าเบื่อขนาดนี้เลยหลับกันหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
อ่ะหมดเวลาพอดีออดดังละป่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะพักไปกินข้าวล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นกันนะเด็กๆไป
เย้จบวิชานี้แล้ว จบวิชานี้แล้ว
เอ๊ะจะทำยังไงให้เด็กๆสนุกสนานในการเรียนดีนะเนี่ย
อืมเพื่อไม่อยากมาโรงเรียนเลยอะไม่อยากเรียนมันรู้สึกว่าแบบว่าน่าเบื่อมากเลยอะ
น่าเบื่อมาก
เรียนแบบซ้ำๆเดิมๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่งตัวอะไรเนี่ย
โอบาไนไง
ฮะ
โอบาไนคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นอนิเมะเป็นเสาหลักอสรพิษจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร
ใช่ โอบาไนไง
เป็นอนิเมะ
เฮ้ยครับว่าแต่ว่าใส่มาโรงเรียนอย่างเงี้ยครูไม่ว่าหรอ
ใช่เป็นเสื้อกันหนาวไง
เออที่สบายใจระวังโดนครูจับได้แล้วกัน
ฮะ เออเดี๋ยวครูก็ยึดหรอก อ่านักเรียน
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะวันนี้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนกันหน่อยนะอย่าแบบง่วงเหงาหาวนอนเบื่อกันเหมือนเมื่อวานนะ
ได้ค่ะ
อ่ะเด็กชายครับเธอใส่ชุดอะไรมาน่ะใส่เสื้ออะไรอ่ะ
เอาบานไหนครับ
โอบานไนเหรอมันคืออะไรอะลูกใส่มาได้ยังไงอะ
มันคือเสื้อกันหนาวครับผมหนาว
อ๋อใส่เป็นเสื้อกันหนาวเธอหนาวเหรอแอร์เย็นไปเหรออ๋ออ๋อเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวยี่ห้อโอบานไนเหรอ อ่ะหัวเราะอะไรกันอ่ะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนมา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 อ่ะวันนี้ห้ามหลับนะคะตั้งใจฟังครูนะตอนนี้ถึงตอนที่สุดสาครกับม้านิลมังกรน่ะเดินทางรอนแรมกลางทะเลนะคะสงสารหน่อบพิตรอิสเรศได้ทราบเหตุครูแจ้งแถลงไขพอลักหน้าดาบทสลดใจ
สงสัยครูจะไม่
ลงจากใบเสมาขึ้นพาชีมังเกาะโอ้ยตายแล้วเด็กๆทำไมเรียนวิชานี้ที่ไรหลับกันหมดทุกทีเลยอ้างตื่นเดี๋ยวนี้แล้วตื่นลุกพริม เมมิลุกลุกลุกมิตาลุกเดี๋ยวนี้ค่ะอะค่ะอ้างครับอุ้ยทำไมนั่งตาแป๋วยิ้มแฉ่งอยู่คนเดียวเลยอะ
สนุกแล้วครูเอาอีก
สนุกเหรอมานี่มังกรใช่ไหมเห็นไหมนี่เพื่อนๆดูครับสิครับก็สนุกสนานกับบทกลอนของสุนทรภู่ลูก
สนุกไปคนเดียวเถอะค่ะ
เอา อะหมดเวลาแล้วนักเรียนเลิกเรียนได้ค่ะ
หืมครับไหนตอนที่เรียนอ่ะครูบอกว่านั่งตาแป๋วอ่ะจริงเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
เหมือนกับว่าแบบไม่รู้เหมือนกัน เพราะวันนี้อยากเรียน
ฮะ เออครับว่าแต่ว่าครูไม่ดุจริงๆด้วยอ่ะใส่เสื้อนี้มา
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันใส่บ้างดีกว่าที่บ้านฉัน
เอามาด้วยบ้านฉันก็มี
เออแต่ฉันไม่มีอ่ะไปซื้อดิไปซื้อดิ
เออเดี๋ยวของแม่ซื้อดีกว่า
นี่ฉันว่าฉันอยากใส่เซนอีเซอร์ฉัน
ฉันจะใส่กิยูเออฉันอยากใส่ตัวนั้นนะที่มันเป็นผีเสื้อ
ฉันใส่ทันจิโร่ อ๋อชิโนบุ
ชิโนบุเออนั่นแหละโอเค
อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาโรงเรียนคนแรกเลยเหรอ
เอ้า อะไรพิมพ์แต่แล้วไหนเสื้อคลุมอ่ะไหนบอกว่าจะเอามาไง
คือ คือ เอ่อคือว่า คือจริงๆอ่ะฉันก็เอามาแหละแต่ฉันยังไม่กล้าใส่อ่ะฉันฉันฉันเออมารอดูเพื่อนๆก่อนอ่ะ
เอา โอ้ยพิมพ์
เราขอรอดูเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะ
ซื้อยาคู ที่เซเว่นเขาให้กดออ member
แต่เรานั้นมันไม่มีโทรศัพท์เฮ้ยเพื่อนๆจัดเต็มอย่างที่บอกเลยเหรอ
ใช่แล้วนี่กิยู นี่ชิโนบุ
นี่ส่วนเราท่านจิโร่
เย้ พิมพ์นี่เธอทำไมหักหลังเพื่อนน่ะ
เออเออคือว่า หักหลังที่ไหนล่ะ เซนอิสึ
สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเราใส่กันเยอะขนาดเนี้ยคุณครูจะไม่ว่าหรอ
โหยไม่ว่าหรอกเมื่อวานครูยังไม่ว่าครับเลยครูยังบอกอยู่เลยว่าเป็นเสื้อกันหนาวยี่ห้อโอเวอร์ไนท์อ่ะ วันนี้นะนี่เสื้อกันหนาวยี่ห้อเซนอิสึ
ยี่ห้อออกใหม่ limited edition ค่ะ
วิชานี้เดี๋ยวก็หลับกันอีกเนี่ย
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
เป็นอะไรกันนะคะ
ไม่ได้เป็นอะไรดีคะครู
ทำไมแต่งตัวประหลาดประหลาดมากันทุกคนเลยอะคะ
โอ้ครูค่ะคือห้องเราอะค่ะเปิดแอร์เย็นมันหนาวก็เลยเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ค่ะ
ใช่ค่ะมันหนาวก็เลย
เนาะเนาะเนาะ
อืมเสื้อกันหนาวเหรอ แต่มันจะดูสีสันสดใสไปไหมเนี่ย
ครูขายุคนี้ค่ะเสื้อกันหนาวอ่ะก็สีสันสดใสแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ จริงด้วยค่ะครู
เอาเหรอคะ
ปกติปกติแล้วค่ะ
ปกติ
อ้าวเหรอคะอ่ะอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวครูสอนแล้วนะยังไงวันนี้ก็คงหลับเหมือนเดิมละ พระหน่อน้อยพลอยเห็นเหมือนเช่นว่าโมทนาน้อมองค์ไม่สงสัยลงจากหลังม้ามังกรวอนอภัยพระอย่าได้ถือโทษจงโปรดปราน
โอ้ ยเอาอีกค่ะครูเอาอีกค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
อ่ะเด็กๆแล้ววันนี้ไม่ง่วงเหรอคะเนี่ย
ไม่ง่วงเลยค่ะ
ไม่ เอาอีก
เอาอีกค่ะ
ชอบเหรอคะอ่ะต่อเลยนะต่อเลยนะอันข้านี้ขี่ม้ามาในน้ำจะแวะสำนักหาพลาหารแล้วเล่าความตามเรื่องเคืองรำคาญจะไปบ้านมืออ้าวออดดังแล้ว
ใช่ค่ะ เอาอีกต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะไม่ต้องไปเล่นกันค่ะไม่ต้องไปกินข้าวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราถึงเวลากินข้าวแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะต่อค่ะต่อค่ะต่อเลยค่ะ
ยังไม่หิวเลยค่ะครูเอาอีกค่ะ
ข้าวปลาไม่กินอยากอ่านมานี่มังกรเหรอ
ใช่ค่ะค่ะ
เออได้ได้ได้อะจะไปบ้านเมืองคิดถึงบิดาจงช่วยสั่งสอนให้ได้ ใครคลา อ่ะพอก่อนนะคะนักเรียน
ฮะครูไม่เอาค่ะเอาอีกค่ะ
เออ
เอาอีก
ไม่ได้ค่ะครูหิวข้าวแล้วเดี๋ยวบ่ายครูก็มีสอนอีกครูจะไปกินข้าวก่อนค่ะครูหิวข้าวอ่ะไปไปเลิกเรียนค่ะเลิกเรียน
ไปกินข้าวนักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไปทุกคนไปกินข้าวกันไปเร็ว
ทำไม เด็กๆถึงตั้งใจเรียนแล้วก็ดูมีความสุขคึกคักกันจังเลยเนี่ย
เขามีมังงะยี่สิบสองเล่มเลยนะ
โอ
เฮ้ยจริงเห
้
เยอะ
รอแล้วมันจบหรือยังอะ
ยัง
หรอเฮ้ย เป็นไรเป็นไร วิ่งมาจากไหน
เราเราเรามีข่าวใหญ่จะมาบอกอ่ะ
อะไร
เนี่ยรู้ไหมเราไปได้ยินว่าเขาลือกันว่าโรงเรียนอ่ะจะไม่ให้พวกเราใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรมา
ฮะ
แล้วก็มีเด็กป สามมาโดนยึดเสื้อคลุมไปแล้วด้วย
ฮะ
นอกจากนี้นะถ้ายังฝ่าฝืนนะก็อาจจะโดนไล่ออกเลย
ฮะ จริงเหรอเฮ้ยรอให้เรารีบพอ เฮ้ยซ่อนคุณถ้าคุณไม่เห็นนะคุณไล่ออกแน่
โอ้ยใต้โต๊ะแล้วกัน
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะแหมวันนี้นักเรียนเราจะต้องตั้งใจเรียนอีกแน่รู้สึกมีกำลังใจในการสอนอ่ะนักเรียนคะวันนี้เราจะเริ่มต้นบทใหม่เป็นเรื่องดวงจันทร์ของลำเจียกนะคะนี่อ่าเดี๋ยวเรานะคะจะมาอ่านเรื่องพระจันทร์ค่ะเอาเป็นบทกลอนเลยนะกันนะเจ้าร่างน้อยนอนนิ่งบนเตียงต่ำคนขำงามแฉล่มแจ่มใส คิ้วคางบางงอนอ่อนละไม เอ่อเอ่อ เด็กๆวันนี้เป็นอะไรคะทำไมไม่มีพลังเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะครู
เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้หรือว่าเมื่อวานนอนดึกเอ๊ะทำไมจะมานอนดึกกันทั้งห้องอย่างนี้เอ๊ะวันนี้ต่างจากเมื่อวานคือ ไม่มีเสื้อกันหนาวเด็กๆคะทำไมวันนี้ไม่ใส่เสื้อกันหนาวกันคะ
หนูไม่เคยใส่ ไม่เคยใส่เลย ครูตาฝาดหรือครูฝันไปหรือเปล่าคะ
ครูตาฝาด
เสื้อกันหนาวอะไรคะเคยใส่
ไม่ฝาดนะเมื่อวานนี่เลยนี่เขียวเขียวเหลืองเหลืองชมพูขาวขาวดำดำ
ครูฝันไปแล้วค่ะ ไม่ใส่ ไม่เคยใส่เลยค่ะ ครูอย่าพูดนะคะ อ้าวครับแล้ววันนี้อ่ะนายอ่ะไม่ใส่เสื้อคลุมแล้วเหรอ
ไม่กล้า
อืมนั่นดิใครจะไปกล้านะกลัวโดนลิฟต์อ่ะ
ใช่ แต่เราเอามานะ
เออใช่แล้วก็ความจริงเราก็เอามาอยู่ในกระเป๋า
จริงเปล่า ใช่ไม่กล้าใส่แต่ไม่กล้าใส่เดี๋ยวก็โดนยึดอ่ะแม่ด่าแน่ๆใช่นั่งเถอะ
นั่นดิ โอ้เซ็งเลยอ่ะไปนั่งกันเถอะ
อ่านักเรียนสวัสดีค่ะ
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะ ครูคะ
ตกใจอะไรกันคะนักเรียน
อะไรอะคะ
เออนี่ไงครูหนาวครูก็เลยมีเสื้อกันหนาวเป็นลายเนซึโกะไง
ฮะ
ไม่รู้จักเหรอ
เออค่ะครูครูครูรู้จักเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
รู้สิใครจะไม่รู้จักเขารู้จักกันทั่วนี่ครูแกล้งทำเป็นงงเฉยๆวันนั้นที่โอบานายใส่มานะครับอ่ะครูก็รู้แล้ว
อ้าว ว่าแต่ว่าทำไมครูถึงไม่ว่าพวกเราเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ใส่เป็นก็ใส่เป็นเสื้อกันหนาวก็ได้เป็นเสื้อคลุมนะแล้วก็ดูพวกเธอดูมีความสุขกับการเรียนมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายครูก็เลยไม่ว่าไงคะ
อ้าวครูคะแล้วถ้าครูใส่มาแบบเนี้ยแล้วนักเรียนใส่ได้ไหมอะคะ
ได้สิ
ฮะรออะไรล่ะ
ใส่ได้พวกเราก็ใส่ได้ เออครูคะถ้าเราใส่แล้วครูจะไม่ยึดใช่ไหมคะ
ยึดของเธอนะไม่ยึดครูมีครบแล้ว
แต่ว่าเห็นมีข่าวลือบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่อะค่ะจะโดนลิฟต์ไม่ใช่เหรอคะ
มันก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละโรงเรียนนะแต่สำหรับครูเนี่ยครูเห็นว่าทุกคนใส่แล้วเนี่ยมีความสุขหัวสมองปลอดโปร่งเปิดรับการเรียนนะเรียนวันคดีก็ไม่หลับด้วยฉะนั้นครูก็เลยอนุญาตให้ใส่ได้ขออย่างเดียวตั้งใจเรียนนะคะอ่ะนั่งเลยค่ะ
ได้ค่ะ เย้
อ่ะ อ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรดีนะ
เรียนเรื่องโอบาไน
วันคดีค่ะวันคดี